กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาเหนือ สหรัฐอเมริกานะครับ เอาชนะด้านปานามาไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับ ฮอนดูรัสพ่ายกับทางด้านเม็กซิโกไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาดิวิชั่นของสเปนนะครับ ลาพามัสครับ เอาชนะด้านเลกาเนสไป สี่ ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับ ซานมาริโนครับพ่ายกับทางด้านเคปเวิร์ดนะครับ ไป ศูนย์ ประตูต่อสอง มอนเตเนโกรครับ เอาชนะด้านกรีซไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และทางด้านอันดอร่านะครับ เอาชนะด้านเกนาดาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูแล้วชอบใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ